สวัสดีครับพี่น้องสถานีวิทยุทุกๆท่านนะครับที่ ได้ใช้ในส่วนของบริการ เค ที Thai Web นะครับเป็นเว็บไซต์ราคาถูกซึ่งมีหลายสกุลที่เราให้บริการอยู่ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของวิทยุออนไลน์นะครับราคาถูกให้กับท่านได้ใช้นะครับเป็นส่วนหนึ่ง ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้กับ สปอร์ตหรือผู้สนับสนุนรายการหรือผู้สนับสนุนสถานีวิทยุของท่านนะครับ แน่นอนครับมีความจำเป็นอย่างสูงเมื่อผู้ที่เข้ามาติดต่อลงโฆษณาของเราอยู่ต่างถิ่นต่างแดน นะครับเขาก็ต้องการที่อยากจะทราบ ว่าเราออกอากาศช่วงไหนตรวจสอบได้อย่างไรสามารถเช็คฟังได้ไหมเว็บไซต์ครับเป็นหน้าต่างหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญ และก็รวมไปถึงในส่วนของวิทยุออนไลน์ก็เป็นช่องทางหนึ่งครับที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่า เราได้เปิดนะครับรายการที่เขามี มีการติดต่อเข้ามาสนับสนุนนะครับให้กับเราได้จริงดังนั้นวันนี้หลังจากที่ท่านสมัครเข้ามานะครับใช้บริการกับทาง เค ที Thai Web ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะก็สามารถเข้าดูได้ที่ เค ที ไทยเว็บ ดอท คอม นะครับ ในส่วนของรายละเอียด วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานหลังจากใครที่ได้รับข้อมูลนะครับ ในการที่จะล็อกอินเข้าสู่หลังเว็บทางอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเริ่มกันเลย หลังจากที่ท่านเนี่ยนะครับเข้าสู่เว็บไซต์ของท่าน นี่คือหน้าตาเว็บเปล่าๆซึ่งผมเพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ ผมก็จะให้ทุกท่านเห็นว่านี่คือเว็บที่ผมเริ่มทำยังไม่มีอะไรยังไม่มีการตกแต่งยังไม่มีการใส่พื้นหลังยังไม่มีการใส่หัวเว็บยังไม่มีการใส่ข้อมูล หรือตกแต่งเมนูอะไรเลยเนี่ยนะครับหลังจากที่เราเรียนรู้ในบทต่อๆไปเนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลง ในส่วนของเว็บที่มันสวยงามมากขึ้นอย่างไรแล้วท่านจะเข้าใจว่าอ๋อมันง่ายแบบนี้นี่เองนะครับ หลังจากที่ท่านได้ สั่งจองในส่วนของโดเมนเข้ามา ของท่านก็จะเป็นโดเมนที่ท่านสั่งจองเข้ามานะครับ ในทุกๆครั้งที่เข้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ตามด้วยชื่อเว็บหรือว่าชื่อโดเมนของท่านแล้วก็ตามด้วย dot ของท่านบางคนอาจจะซื้อเข้ามาเป็น ดอท คอม บางคนอาจจะเป็น ดอท เน็ต นะครับบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรขอให้ติดตามรับฟังได้หรืออะไรได้ก็อาจจะเป็น ดอท พี เค ที ดอท ซี ซี ซึ่งเป็น dot ที่เราเปิดให้ใช้บริการที่ค่อนข้างถูกหรือให้ใช้ฟรีเมื่อสั่งซื้อในส่วนของวิทยุออนไลน์นะครับรายปี นะครับหลังจากที่ได้รับแล้วเนี่ยนะครับเราก็มา slash นะครับ ดับเบิลยู พี ขีดกลางนะครับแล้วก็ login ตอนนี้เวลาที่เราจะเข้าสู่หลังร้านจะต้องเป็นเว็บไซต์ของเราแล้วก็ slash wp ขีดกลาง login php นะฮะแล้วก็ enter เลยนะครับที่แป้นพิมพ์หลังจากที่มาถึงหน้านี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาเข้าสู่การลงชื่อนะครับหรือชื่อผู้ใช้เขาจะถามเราเองนะครับเราก็ใส่เราก็ใส่รหัสผ่านปกตินะครับทุกๆครั้งที่ใช้งานเนี่ยนะครับควรจะทำการบันทึกการใช้งานของเรานะครับของฉันนี่แหละไว้ทุกครั้งเพราะว่าเวลาที่เราตกแต่งเราไม่ต้องมาใส่รหัสใหม่เราก็สามารถที่จะแก้ไขหรือเข้าสู่หลังร้านได้เลยโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าระบบจะจำไว้หลังจากที่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้าสู่ระบบเห็นไหมฮะนี่คือหน้าตาของหลังร้านนะครับวันนี้ผมจะยังไม่ไม่บอกวิธีการเพิ่มหรือแก้ไขอะไรนะครับผมจะแนะนำในส่วนของเมนูควบคุมนะครับต่างๆที่เราจะใช้งานและก็มีความจำเป็นเป็นอย่างสูงนะครับนี่คือเมนหลักนะครับหน้าควบคุมหลักที่เราสามารถเพิ่มเติมแก้ไขข้อมูลนะฮะหรือว่าใส่ข้อมูลตรงนี้ได้เลยทันทีนะครับไม่จำเป็นต้องไปใส่ตามเมนูต่างๆแต่แน่นอนครับมันก็อาจจะทำให้เรามองภาพไม่ค่อยขั้นไม่ค่อยที่จะชัดเจนวันนี้เรามาดูเมนูนี้ครับคำว่าเรื่องเรื่องก็คือหัวข้อต่างๆนะฮะหรือข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เราจะนะครับเพิ่มเข้าไปเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลใหม่อัปเดตล่าสุดวันนี้เรามีข้อมูลนี้เราก็จะอัพขึ้นไปก็จะมาที่คำว่าเรื่องครับอ่าเรามาดูก่อนว่าเรื่องทั้งหมดของเรามีเรื่องอะไรบ้างนะครับถ้าดูจากหน้าเว็บอ่ะเราไปดูหน้าเว็บอยู่นะครับ Copy นะครับลากคุม Copy คัดลอกมา Paste วางคลิกขวาแล้วก็วางลงไปแล้วก็ Enter นะครับนี่คือหน้าเว็บครับที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งในส่วนนี้สังเกตดูนะครับคำว่าสวัสดีชาวโลกมันก็คือเรื่องครับเป็นเรื่องแรกที่ถูกเพิ่มเข้ามาจากระบบเห็นไหมครับมันก็จะไม่มีข้อความอะไรพอเราคลิกเข้าไปที่เรื่องเราก็จะเห็นว่าอ๋อเรื่องนี้มันเป็นอะไรเอ่ยมีการแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเพิ่มเรื่องที่สองเข้าไปให้เราสังเกตง่ายๆนะครับสมมติกลับมาที่หน้าแรกหน้าแรกตรงนี้นะครับมันก็ไม่มีอะไรสมมติเราต้องการเพิ่มเรื่องที่สองนะครับเราก็คลิกที่ชื่อเรื่องนะครับพิมพ์ชื่อเรื่องลงไปนะฮะตัวนี้ผมทำคร่าวๆให้ดูนะครับแล้วก็เสร็จก็เผยแพร่แต่ส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในบทต่อไปนะครับสมมติว่าเสร็จแล้วเห็นไหมฮะเรื่องใหม่มันก็จะเกิดขึ้นนะครับเรื่องใหม่ที่เราเพิ่มไปเมื่อสักครู่นี้นะครับย้อนกลับมาดูที่เรื่องทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมฮะนี่คือเรื่องที่สอง แล้วก็เรื่องที่สาม สี่ ห้ามันก็จะเพิ่มแบบเนี้ยครับเพิ่มไม่ยาก เราจะเอารูปภาพมาใส่ก็ได้หรืออะไรมาใส่ก็ได้นะครับอ่ะเมนูต่อไปนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็จะเป็นพวก ไฟล์ที่เราแนบเข้าไปทั้งรูปภาพอะไรต่างๆมากมายนะครับก็อาจจะไม่มีอะไรเยอะ มาดูในส่วนของหน้าครับหน้ากับเรื่องก็จะมีความคล้ายคลึงกันแต่เมนูมันจะต่างกันนะครับสังเกตดูหน้าตัวอย่างครับ หน้าตัวอย่างก็คือตรงนี้เห็นไหมฮะ หน้าตัวอย่าง ก็คือหน้าตรงนี้พอเราคลิกเข้าไป ดู รายละเอียดหลังร้านมันก็จะเหมือนกับการที่เราเพิ่มเรื่อง แต่เมนูของหน้าก็จะมาอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ จะมาอยู่ตรงนี้ไล่ลงไปอย่างซึ่งมันก็อยู่ที่ธีมนะครับหรือหน้าตาของของธีมเนี่ยนะครับจะออกแบบแบบไหนมันจะถูกกำหนดได้อย่างไรสามารถใช้ได้ไหมเดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง นะฮะ แล้วก็มาดูในส่วนของความคิดเห็นครับความคิดเห็นก็คือจากการที่คนเข้าเว็บเราแล้วมาพิมพ์นะฮะแต่ส่วนมากก็จะเจอสแปมเยอะหน่อยเราก็มาหมั่นเช็คในเรื่องของพวกความคิดเห็นแล้วก็ลบทิ้งเป็นสแปมไปก็ได้ นะครับตัวนี้ก็มีความคิดเห็นนะฮะจากตัวอย่างแรกเลย สวัสดีชาวโลกนะครับก็จะมีความคิดเห็นตรงนี้สวัสดีนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็คือความคิดเห็นตรงนี้ มันก็มาจากเมนูตรงนี้เขาก็จะพิมพ์ผ่านตรงนี้เข้าไปนะครับแต่มันก็จะมาโชว์หลังร้านซึ่งเราสามารถ ลบ แก้ไข หรือตอบกลับหรือเอาไปไว้ในถังขยะหรือจะทำเป็นสแปมเป็นความเห็นสแปมถ้ามันเป็นข้อความจากต่างชาติก็สามารถลบได้แก้ไขได้นะครับ ต่อไป รูปแบบบล็อกนะครับตัวนี้ก็จะมีหน้าที่หลักๆด้วยกันก็จะเป็นทั้งเรื่องของ ธีม นะครับหน้าตาของเว็บเราจะให้มันเป็นแบบไหน จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เราก็ใช้งานสมมุตินะครับยกตัวอย่างให้ดู เห็นไหมฮะมันก็จะเปลี่ยน เราก็สามารถเปลี่ยนแค่กดคำว่าใช้งาน ง่ายมากนะครับมันก็จะมีหน้าตาที่ต่างกันนะครับตัวนี้ตัวอย่างยังน้อยอยู่ซึ่งเราก็สามารถที่จะ หามาเพิ่มเติมได้โดยอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง เห็นไหมฮะหน้าตาก็จะเปลี่ยนแล้วแต่เราแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เมนูที่สองนะครับ มันก็จะเป็นส่วนของการตกแต่งแหละ นะฮะค้นหาสังเกตดูคำว่าค้นหาตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะก็คือเมนูนี้ ดูเรื่องล่าสุดก็จะเป็นเรื่องตัวนี้นะฮะก็คือตัวแถบด้านบนเนี่ยก็จะเป็น พื้นที่ของการตกแต่ง เมนูด้านข้างนี้ทั้งหมดนะครับ สังเกตดูคลังเก็บหมวดหมู่นะฮะนะฮะคลังเก็บหมวดหมู่ ไม่เป็นเมนูด้านข้างส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ ส่วนรองนะครับก็ก็อาจจะอยู่ในในแถบเดียวกันอีกทีหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับ ธีมนะครับ ของเว็บแต่ละเว็บที่ออกแบบมาจะไม่เหมือนกัน แต่การใช้งานก็จะไม่แตกต่างเท่าไหร่นักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนส่วนล่างของเว็บนะครับ ส่วนล่างก็จะเป็นส่วนนี้ครับ ส่วนด้านล่างเราสามารถเพิ่มได้ทั้งหมดสี่ สี่ตัวนะครับ ก็อย่างที่บอกมันก็แล้วแต่เวลาใช้งานใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นเมนูครับแหมพอดีเสียงรถวิ่งผ่าน เสียงเมนูนะฮะ ตัวนี้เป็นเมนูที่เราสามารถเพิ่มขึ้นมาเองได้โดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ส่วนหัวของเว็บไซต์นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นส่วนหัวของเว็บไซต์ครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้ หรือออกแบบนะครับ ออกแบบมาใส่เองนะครับ ตามขนาดที่เขากำหนดของทีมนั้นๆได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาศึกษาเพิ่มเติม พื้นหลัง พื้นหลังก็คือในพื้นรอบนอกตรงนี้นะครับ เราจะใส่เป็นสีอะไรก็ได้ เป็นสีดำ บันทึกเปลี่ยนแปลงนะครับ ทดสอบดูใช่ไหมฮะ พื้นหลัง เราจะใส่เป็นสีก็ได้ เราจะใส่เป็นรูปภาพก็ได้นะครับ แล้วถ้าเป็นรูปภาพเราก็เลือกรูปภาพมาใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียด ตัวนี้จะเป็นขั้นตอนของการแก้ไขแหละ ก็จะเป็นอีกรายละเอียดหนึ่ง ตัวนี้ปลั๊กอินครับ ปลั๊กอินก็คือพวกเมนูเสริมต่างๆ ปลั๊กอินที่เราจะนำมาเข้าสู่ของ Facebook ปลั๊กอิน WordPress เอ่อ ปลั๊กอินเกี่ยวกับกระทู้เกี่ยวกับเว็บบอร์ดอะไรเงี้ย หรือกระทู้ต่างๆนะครับ หรือปลั๊กอินต่างๆที่มีการให้ให้ใช้ฟรีของ WordPress อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมอีกทีหลัง ในการใช้หรือว่าเราจะดึง WordPress ตัวไหน ปลั๊กอินตัวไหนมาใช้นะครับ ตัวนี้ก็คือชื่อของผู้ใช้นะครับ เราก็มาดูว่าสมาชิกของเรามีใครบ้างกี่คนอะไรยังไงนะครับ ก็มาดูเราจะเพิ่มเองให้ก็ได้ ก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับ เราจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของใครอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้เครื่องมือนะครับ และตัวนี้การตั้งค่า ตัวนี้ไม่ไม่ค่อยไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับ เครื่องมือ ก็จะมาดูตัวตัวการตั้งค่า ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆ หัวเว็บเห็นไหมฮะ สอนทำเว็บวิทยุออนไลน์ก็จะอยู่ส่วนล่างสุดเลย สอนทำเว็บวิทยุออนไลน์นะครับ เป็นแค่เว็บเพจหนึ่งอ่า แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมก็แล้วแต่เรา เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นการเขียนการกำหนดนะครับ กำหนดค่าต่างๆ ว่าจะให้อ่านให้เปิดให้สนทนาให้แสดงความคิดเห็นให้ออกในรูปแบบของลิงก์แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามในบทต่อไปครับ ในเรื่องของการตกแต่งแล้วก็ทำเว็บไซต์อย่างไรให้ง่ายและก็ถูกใจนะครับ จาก เค ที ไทย เว็บวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ